สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อแล้วครับวันนี้ได้ตำซั่วปลาแซลมอนใส่กับเล็บมือนางนะครับผักกับก็มีผักกาดแล้วก็ ผักกาดดอกแล้วก็ไอ้
ผักบุ้ง
ผักบุ้ง ผักสลัดแล้วก็พริกหวานมาแซ่บๆกันครับ อืม อืม กรอบพริกหวาน
อืม
น้ำฉ่ำๆเลย
อืมปลาแซลมอน
ม้วนเส้นกัน อืมแซลมอน <coughs> ตอนใหญ่ๆเลย อืมนี่ตอนใหญ่ๆได้ไหมครับ
อืม อืม
อืม <laughs>
อืม
เสียงเด็กน้อยอยากกินน้ำ อืม โซลอเป็นเป็น
พริกหวานมาให้น้อง
อืมพี่หวานน้องนะลืม <laughs> สื่อสารทางมือบ่รู้เรื่องเนี่ย
แซ่บปะ อืม
อืมตอนนี้ไงฟิล์ม ของมักแซลมอน
ของมักผู้ใดกินเอา
อืม แซ่บดีเลย ใส่กับน้ำตำเข้ากันพอดี แต่ถ้าในลองกินกับวาซาบิบ้างไหม
ลองซื้อมากินมึงอ่ะ
เนาะ ใส่วาซาบิกิน อืมเขือเทศลักที่ อืมเดี๋ยวมึงนั่งกับตอนนี้
อืม สิ่งใหญ่ๆเลย
อืม
ตบมืออ่ะ
พามันเขาน้ำเขาเนื้อดีเนาะ
หึ
ไอ้นั่นไหม
อย่าง
เครือเทศราชินีไหม อืมแบบพาเครื่องมั่ง
อืม อืม
<laughs> เดี๋ยวออกกล้องนั่นอีกแล้ว อืม
หายหายละ
เดี๋ยวเดี๋ยวปิดกล้องมันปิดกล้องน้ำลุง ปิดกล้องกันมา โอ้สวัสดีครับแล้ว อืมเดี๋ยวเพิ่มเพิ่มมันเอาบ่
ไม่อ่ะ
อ่ะ เบิดพอดีสุดท้าย
ไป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 
มาเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่ไปไป
บ่
ไป
ไปแล้วบ่
ง่วงนอน
<laughs> ไป เบิดเกลี้ยง
ไปไปละไปละอ่ะอ่ะ
อ่ะ <laughs> เอาเด้อครับยิ้มเราสิพาไปนะครับผู้ใดมาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาช่องแม่นิ่มพากินด้วยนะครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนในพ่อมื้อหน้าครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอืม